ชุนเกียรติเพชรนะครับอาชุนแล้วก็รวมถึงพี่เดียครับ คุณเดียเกียรติเพชรวันนี้มาส่งมวยเอกมวยดังมาเลยครับแสงสอโชคมีชัยฝ่ายน้ำเงินนี่แหละครับต่างศึกต่างสายอ่ะดูประวัติคร่าวๆเล็กน้อยครับฝ่ายแดงขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับนายพีรพลวงหนองแล้งนะครับสิบแปดปีจากบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ดีกรีนี่แชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ หัวหน้าคณะก็เนี่ยครับในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับ แล้วก็มีคุณประสงค์วงหนองแล้งเป็นผู้จัดการครับแล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สทนิกรเนี่ยครับที่บ้านม่วงสกลนคร แล้วก็นักชกในดวงใจก็ยอดมวยเมืองสกลแล้วครับก็คือน้องโอ น้องโอไก่ย่างห้าดาวสี่สิบครั้งชนะสามสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับแสงสอโชคมีชัยนะครับ นายณภาพล พรหมวิเศษสิบเก้าปีจากสุราษฎร์ธานีครับดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้หัวหน้าคณะคุณสุกิจมิ่งเมืองแล้วก็มีเสียตู่สอโชคมีชัยครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีท่านนายกเอท่าสาราครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนักชกในดวงใจมาระดับมวยเอกยอดมวยเลยครับก็คือเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาราหกสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้แปดแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
นี่แหละครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็ เรียนไปแล้วนะครับว่า ฝ่ายแดงก็คือขุนสยามน้ำเงินแสงนะ ในรุ่นนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะยอดมวยก็คือฉมวกเพชรห้าพลังสามารถเนี่ยอดีตแชมป์โลกด้วยนะสามารถพยัคฆ์อรุณดอกไม้ป่าแล้วก็สำราญศักดิ์นะครับแล้วก็เจริญทองนี่เลยครับ แต่ละคู่แต่ละคู่นี้ไม่ต้องห่วงอ้าวจัดให้แฟนได้ลุ้นตลอดเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยครับทูพยูนะครับมวยมันวันศุกร์มาถึงคู่ที่สามคู่นี้แล้วนะครับ
ครับฝ่ายแดงสกลนครน้ำเงินสุราษฎร์ธานีครับ เป็นเมืองเป็นจังหวัดที่มวยเอกเอกมวยดังๆเก่งเยอะทั้งสองจังหวัดเลยครับ นี่ครับมวยดังรุ่นใหม่ อ่านี่โอ้โหวันนี้ ลองคู่เอกต่างศึกต่างสาย อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ ภายใต้ การรับรองจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยกับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
นี่เลยครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับมาวันที่แล้วมอเตอร์โชว์นี่โอ้โหล้นหลามนะครับไปดูทุกรุ่นของโตโยต้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยทีเดียวโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับหมดยกก่อน
ครับแล้วก็แจ้งย้ำรางวัลจากแอนตาซินนี่เหมือนเดิมแล้วครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี้รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิ๋วเจิ้นปู่เซิน
โอ้โอ้โห
อุ้ย
ก้านคอเลยนะครับ
นี่ครับ
รับ หนึ่งหมื่น บาทจากอันตาซินไปเลยทีเดียวเอาเอาเอาเป๋เอา เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหตามภาษาศัพท์มวยเขาบอกปลายตีนปลายเท้าอ่ะทำท่าจะดึงให้พ้นนะครับไม่พ้นไม่เดี๋ยวขอภาพช้าอีกนิดนึง โอ้โหนี่แหละครับศิลปะไม้ไม้มวยไทยนี่โอ้โหทุกทุกส่วนทุก ทุกตารางนิ้วเลยนะครับต้องระมัดระวังแจเลยทีเดียวโอ้โห ใครจะคาดคิดอ้าวดูภาพช้าอีกนิดนึง
ครับ
นี่แหละครับดึงไม่พ้นโอ้โหเตะทัดดอกไม้เลยอ่ะ ปังเข้าไปนี่แหละครับโอ้โหตีนขวาล้วนๆเลยปังเข้าไปนี่แหละศิลปะไม้ไม้มวยไทยโอ้โหนี่ปังเข้าไปโอ้โห เต็มเลยนะครับเต็มกรามเลยอ่ะ โอ้โหใครจะคาดคิดนะเนี่ยเนี่ย โอ้แต่ว่าฟื้นเร็วนะฟื้นเร็วนะ คุณคุณหมอเจรศักดิ์นี่ นี่โอ้โห นี่นะครับพักก่อนครับพัก